โอ้นิ้วเอาโหดอยู่แล้ว สายโหดสายโหดอุ้ยบัง
จัดหนักจัดเต็มครับ อ้าว
ถอยใหม่ถอยใหม่ ซ้ายหน่อยครับ ถอยไปชิดซ้ายหน่อย
มันยังไม่ถึงเนินที่เขาค้างกัน
ห่างกันละ ลอยจริงเลยเนี่ย <laughs> ซ้ายมาพี่ซ้ายซ้ายถอยอีก ซ้ายมา เอาโอเค ก่อซ้ายเปล่าเนี่ยก่อซ้ายซ้ายเยอะๆ ไม่รู้แล้วเอาเลยแล้วไม่ทนแล้วเนี่ย เหลือเรือเนี่ย ไป ไปไปไปขวาหน่อยนะไปเลยไปเลย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวทำยินทำไป พอพี่แขวนแล้ว พี่พอแขวนกระโปรงแขวนแล้วถอยไปตั้งลำใหม่พี่ ถอยพอ ไปหน่อยขวาจะไปถอยไปหน่อยครับพี่ พอ เอาเลยขวานิดนึงขวานิดนึงขวานิดนึง
เป็นไร ชน
ชนครับ ขวาไปนิดนึงครับขวาไปนิดนึง
ขวาโน่นไปขวา
ขวานิดนึง นิดนึงพอไปเลยพอแล้วเริ่มไปแล้วไปเลย พอเอาใหม่ครับเช็คใหม่เช็คใหม่ที่ขวาเยอะเกินพี่ พอ วิ่ง ไปทางนู้นหน่อยเดียวเอาให้พวงมาลัยตรง พวงมาลัยตรง
อย่างนี้บุกอย่างนี้บุก
อีกอีกไปเอาไป
แล้วให้เราอัดวิดีโอด้วยยังไงก็เมียเห็นแน่เลยว่าดังตรงไหนเนี่ย
ลงไป
จะบังยี่
เดี๋ยว อ๋อเช็คเลยเช็คเลยพอมีเยอะเยอะแล้ว ไป
หมดแล้วหมดแล้ว กันชงกัน ผ่าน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  ไปครับรอจอดอีกหนึ่งคัน
เนี่ยเสียงมันดังโอ้โหดังมากเลย ไปไป แต่มันมาลายแล้วล่ะ
ได้แล้วได้แล้วง่ายแล้ว
เป็นร่องแล้ว
ขวาไปขวาไป เปลี่ยนไป ขวาไป
ปีนมาเลยพี่เดี๋ยวล้อมันมาครับเอง เออใช่มันจะมาครับเองครับพี่
ขวาไปเลยขวาไป ยาว
ลงมาเลย
ไป
โอ้โหแน่นมาก
ไป